การใช้ใบก้ามปูหมักที่ทำให้ดู ส่วนผสมก็จะมีดินใบก้ามปูที่เราหมักเอาไว้ 1 ส่วน เราจะใช้มะพร้าวสับ ผสมกับขุยมะพร้าวอีก2ส่วน ใครจะผสมมูลไส้เดือน ก็ได้เหมือนกัน นำมาผสมกันเพื่อที่เราจะปลูกอโกลนีมาสูตรนี้ มีความโปร่งและใบก้ามปูหมักก็มีทั้งธาตุอาหารหลักและธาตุอาหารรองที่จำเป็นต่อพืช มีความโปร่งทำให้อโกลนีมาจะแตกกอเร็ว ส่วนมูลไส้เดือนใครมีมูลไส้เดือนจะผสม ในดินหมักที่จะปลูกเลยก็ได้หรือจะใส่ด้านบนก็ไม่เป็นไรหรือถ้าไม่มีมูลไส้เดือนก็ไม่ต้องใส่วันนี้จะมาเปลี่ยนกระถางให้ดู เพียงแค่เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางก็นำอโกลนีมามาแล้วก็เปลี่ยนวัสดุปลูก สูตรนี้ได้เลย ใช้มะพร้าวสับรองก้นกระถางประมาณ1/4แล้วนำต้นอโกลนีมาค่อยๆวางจัดระเบียบรากแล้วนำดินผสมสูตรนี้ปลูกลงไปค่อยๆกดด้านข้าง ค่อยกดด้านข้างลงไปแล้วด้านบนเราก็จะใช้ปุ๋ยออสโมโคสร่วมด้วยก็คือสูตร 13 13 13 ตัวนี้เป็นสูตรเร่งการเจริญเติบโตดิน มีคุณภาพเพราะอโกลนีมาชอบดินที่โปร่งระบายน้ำได้ดีใช้ออสโมโคสโรยร่วมด้วยและสตาร์เกิลจีป้องกันมดแมลง โรยด้านบนพอประมาณ สูตรนี้ก็ดีมากๆการรดน้ำให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังเล็กน้อยได้นะคะประมาณครึ่งช้อนชาต่อน้ำ2 ลิตร หรือใครมีน้ำยาเร่งรากใส่น้ำยาเร่งรากแล้วรดลงไปได้เหมือนกันนะคะ ก็แช่เอาไว้ในน้ำประมาณสัก30 นาทีค่อยยกออกได้นะคะเพื่อให้มะพร้าวมีความชุ่ม ชื่นนะคะ ก็จะไหลโจ๊กลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วนำไปวางไว้ที่ร่มๆ สัก 2-3 วันเสร็จแล้วก็ขยับหาแสงรำไรบนชั้นได้เลย